สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองครับผม
ครับผม
ครับผม
เราเคยคุยกันเรื่องบุญเพ็งหีบเหล็กไปแล้ว
ใช่
ไม่พูดคดีนี้ไม่ได้
ใช่
คดีของไอซ์หีบเหล็ก
ไอซ์หีบเหล็กคุณผู้ชมยังจำชื่อบุคคลคนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ผู้ชายที่พาผู้หญิงเข้าไปในบ้าน
ครับ
หลังจากนั้นหญิงสาวหลายคนหายสาบสูญเป็นปริศนา
คาดว่าจะมีอย่างน้อยก็สามศพในบ้านของในไอซ์
ฆ่าน้องกุ๊กกิ๊กโดยจับน้องกุ๊กกิ๊กใส่กุญแจมือแล้วใส่ลงไปในหีบเหล็กจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
โอ้โห
ซึ่งกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า เขาเริ่ม
ได้มีการเอาของกลางที่เก็บเอาไว้กว่ากว่าสี่ปีนะครับ
อ่าอ่า
มาทำการสวดบังสุกุล
ต้องตะคุณ
อืม
สวดส่งวิญญาณ
อืม เอามาเผา
คดีมันก็ถึงที่สิ้นสุดแล้วศาลมีคำพิพากษาให้ไอซ์หีบเหล็กจำคุกตลอดชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถึงเวลาประกอบพิธีทางศาสนานะครับเพื่อให้ดวงวิญญาณหรืออะไรก็ตามที่มันยังอยู่เนี่ยเขาก็ไปสู่สุคติด้วย
แต่เท้าความก่อนคดีไอซ์หีบเหล็กฮะก็คือในไอซ์เนี่ย
อืม
อืม
ครับ
พบศพนะฝังใส่หีบเหล็ก
อือฮึ ใช่
อืม
ห่อสี่ชั้นอย่างดีแล้วเท่านั้นไม่พอหลังถูกจับคดีเพียบย้อนหลังอีกเพียบ
ยืดยาว เจอหลายอย่าง
อืม
ทั้งยาทั้งมีดและ
ทั้งหลักฐาน ใช่
อืม
ที่สำคัญคือบ่อน้ำ
ครับ
ดำลงไปก็พบศพที่ถูกถ่วงน้ำและกระดูกอีกสามร้อยกว่าชิ้น
ช่วงนั้นนี่คือว่าข่าวนี่
อืม
cover ยาวกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยว่าแบบวันนี้ขุดเจอกี่ชิ้น
เป็นสัปดาห์ อืม
วันนี้ดำน้ำเจอกี่ชิ้น
ใช่ คนอาจจะสงสัยว่า มันคล้ายกับ คดีของบุญเพ็งหีบเหล็กเนาะ
อืมใช่
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยในพูดถึงเรื่องการกลับชาติมาเกิดเป็นไปได้ไหมพี่เต้
ก็ในมุมหนึ่งอ่ะมันก็เป็นไปได้มันเหมือนสัญญาเดิมของเรายังคงอยู่แต่คราวนี้มันจะไวไปไหม
อืม อืมฮึ อ่าใช่เพราะว่ามันห่างกันหลั
อืมอืม
<laughs>
กไหนบอกว่าตายไปต้องรับกรรมห้าร้อย
เออรับกรรมนู่น
ใช่ใช่ใช่
ชาติพันชาติเออ
นี่นั่นเออ
ทำไมมีวิธีการยังไง ทำไมถึงให้กลับมาเกิดแล้วทำซ้ำแบบเดิม ถ้าเรามองในแง่นั้น
คือ คือถ้าถ้าเขาเรียกว่าบางทีจิตก่อนตายเนี่ยมันมันมี
อืม
ครับ
วิธีลัด
อ
มีวิธีลัดเช่นสมมติว่าคนคนหนึ่งทำอกุศลมาทั้งชีวิตเลยคือทำชั่วมาทั้งชีวิต
ืม ครับ
อืม
แต่พอจิตก่อนตายอ่ะนึกถึงกุศลแค่นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปุ๊บ
อ่า
ปุ๊บ ก่อนตาย
ก่อนตาย คุณก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่เขาเรียกว่าอกุศลกรรมที่ทำส่งมา
อ่า
มันก็ทำให้คุณแย่เหมือนบางคนเกิดในในวงสกุลที่ดีร่ำรวยมหาศาลทรัพย์หลายโกฏ
อ่า
อืม
แต่
อ่า
ครับ
อยู่ดีพอมา พอมารุ่นลูกปุ๊บ ดิ่ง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 
อ่า
แว็บสุดท้ายก่อนตายเนี่ย
เออสำคัญเขาเรียกจิตก่อนตายสำคัญ
คิดขึ้นแว็บขึ้นมา เฮ้ยอยากเป็นคนดีจัง
นึกถึงพระ
เออ
เกิดใหม่พรึบ แต่กรรมยังตามมา
เนี่ยแหละเขาเรียกจิตก่อนตายส่งพรึบ
ส่งพรึบให้ไปเป็น
อ่า
เป็นแบบ
ตามที่คุณต้องการ
อ่
อ่าแต่ก็
ตามกุศลที่คุณ
า
ไม่สุดเพราะกรรมมันดึงไว้
สะสมมา กรรมเออเนื่องจากทำกรรมหนักก็ยังดึงไว้อยู่ให้อยู่ในมหาเวจีนรก
อ่าไม่ไปไม่สุดว่างั้นเถอะ
อืมมันไปไม่
ใช่
อ่า
สุดคือจิตสุดท้ายอะดีแล้วแต่กรรมที่คุณทำมามันยัง
ใช่
อ่า
ดึงเราอยู่
ยังดึงอยู่
ก็ ก็เป็นไปได้เพราะ
มีหลายคนมี
อืม
อย่างไอ้หีบเหล็กนี่ก็โตมาในโหพร้อมมาเรียกว่ารวยอะ
หลายคน
อืม
รวยเลยแหละ
อ่า
อืม
ทรัพย์สินตั้งเท่าไหร่ถูกป่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองว่าในมุมในในมุมว่าถ้าเป็นบุญเพลงกลับมาเกิดนู่นนี่นั่นถ้าบางคนมองในมุมนั้น
อ่า อ่าอ่า
ก็ถามว่าก็มองได้
ก็เป็นไปได้
อืม
ก็เป็นไปได้
หรือถ้าจะมองว่าเป็นการทำเลียนแบบ
ก็
ก็ก็มองได้
ก็มองได้คราวนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็เลยมองมองเพิ่มไปว่าในการที่เขาหลอนหรือเสพหรืออะไรก็ตาม
ครับ
อ่าฮะ
คือคือเอาง่ายๆอย่างคนเราปกติอะ
อืม
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะ เราก็ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดแบบเป็นฆ่าคนมีชีวิต
ฆ่าคน
มันก็ยิ่งไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็ต้องแล้วอยู่ในบ้านเดียวกัน
อ่า อืม
อืมใช่ใช่ใช่เพราะ
อืม
มัน
ว่าเขาไม่ได้เอาไปไว้ตรงอื่นนะ
เขาไว้ในบ้าน
มันอยู่ในเขตบริเวณบ้านนะ
ก็ในเขตบ้านบ่อก็บ่อบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นพอพอบางคนที่ไม่อยู่หรือหนีหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้ยิ่งหลอนมากขึ้นเฮ้ยมึงจะเอาความลับกูไปเปิดเผยเผยแพร่เปล่าวะ
อืม อ่าทีนี้ก็อาจจะประมาณว่าก็ไอ้กระดูกที่อยู่ในน้ำก็อาจจะ
อืม
อืม
เป็นคนที่ล่วงรู้ความลับเขา
อ่
อ่าหรือ
ก็เป็
า
ว่าอะไร
นได้อันนี้เหรอ
หรือสงสัยหรือแบบมีเอะอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อืม
นั่นน่ะก็เป็นไปได้
ทีเนี้ยเรามาพูดถึงศพที่เป็นประเด็นดีกว่า
อืม
อ่า
อาจารย์เต้ คือศพที่ว่าน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ย
น้องกุ๊กกิ๊ก
อืม
อยู่ในหีบ
อืม
แล้วมีการทรมานแบบขังไว้ในหีบทั้งที่เป็นๆอันนี้ผมอยากรู้อาจารย์เต้ว่าการฆ่าคนโดยที่แบบ
อืม
อ่ะเรายิงเขาเลย
อืม
ไปอย่างเดียว
ตายทันทีเปี้ยง
อ่า
อืม
ไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้อะไรกับการที่เราทรมานคนคนหนึ่งจนตายเนี่ย
อืมอืม
อืม
อืม
ในแง่ของกรรมเนี่ยผมอยากรู้ว่ามัน
เออ
ก็มันเป็นกรรมสองสองสองฝ่าย
ครับ
กรรมของผู้ที่กระทำกับกรรมของผู้ที่ถูกกระทำกรรมของฝ่ายที่ไปกระทำเขาเนี่ย
อืม อ่า
อืม
แน่นอนคุณเกิดชาติหน้าฉันใดคุณย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น
ครับ
อ่า
ส่วนอย่างเช่นบางคนที่โดนกระทำอย่างนี้อย่างอย่างน้องที่โดนเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองในเรื่องของเวรกรรมก็คือมันเป็นผลกรรมจากในอดีตส่งผลมา
อืม
อ่าอย่างที่เราพูดเสมอว่าเวลาจิต อ่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ที่แต่ที่มันน่าสงสารคือจิตก่อนที่มันจะดับศูนย์จุติคือตายไปเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็จะเป็นจิตที่ไม่ได้เป็นกุศลแหละ
อ่า
กลัว
อ่าเขา
หวาด
กลัว
ทรมาน
กลัว
ทรมานอยากให้มันแบบ
อ่าซึ่งอันเนี้ย มันก็จะยึดติด
อืม
อืม
มันก็จะยึดติดคราวนี้ถามว่าเหมือนเราเคยไปยิงนกตกปลา
ครับ
อ่า
แบบไปเกี่ยวเบ็ด
อ่า
อ่าฮะ
นู่นนี่นั่นตกปลาวันดีคืนดีอีท่าไหนไม่รู้เอ่อดัดฟัน
อ่ามันเหล็กเกี่ยว
เหล็ก เกี่ยว
ดีอ่า
อ่า
เป็นแผลปากแหกเงี้ย
เราเรารู้แหละว่ามันอาจจะเป็นกรรมของน้องที่โดนด้วย
อืม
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 แต่อย่างอย่างคนทำอย่างเงี้ย การที่ทรมานเขากับการเปี้ยงเดียวเนี่ยกรรมเท่ากันไหม
อันนี้หนัก เท่ากัน
ก็คือพี่เต้กำลังจะบอกว่า ไอ้ฆ่าคนอ่ะ
อืม
จะวิธีไหนก็บาปเท่ากัน
บาปเท่ากัน
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
อืม
อ่าตั้งใจความเข้มข้นก็จะมากกว่า
อ๋อ
ยิ่งต้องการให้เขาทรมานทุกทรมานมากเท่าไหร่ความเข้มข้นก็ยิ่งมากขึ้น
แล้ววงจรมันไปจบที่ตรงไหนอะครับอาจารย์เต้
เออ
ไม่จบ
ก็จะฆ่ากันไปฆ่ากันมากี่ชาติก็วนอย่างนี้เหรอ
ใช่มัน
ถูกต้อง
มันวนกันไปเรื่อยๆเหรอฮะ
วนกันไปเรื่อยๆมันจะจบได้ต่อเมื่ออโหสิ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอ่ะอย่างผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าชาติที่แล้วผมไปฆ่าใครปะวะหรืออะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วผมจะยังไงอ่ะ
อ่ะอย่างสมมติอ่ะเราไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรไว้กับใคร
ครับ
อ่าอ่า
แต่เราถูกเขากระทำ
อ่าฮะ
อ่า
action เท่ากับ reaction เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราโดน
อ่า
action มากระแทกเราต้องไม่ reaction กลับ
อืม
โดน
ไม่โกรธไม่เคืองปล่อยวางเนี่ย
ก็ โกรธได้เพราะคนที่ยังไม่โกรธมีแต่พระอรหันต์ที่ไม่โกรธ
อ่า อ่าอ่าโอ
ครับ
ก็เราโกรธได้เคืองได้แต่เราไม่ผูกเวรต่อกรรม
เคโอเค
รู้จักยับยั้งชั่งใจ
ใช่อย่างสมมติ
ไม่สาปแช่งไม่แอบไปปล่อยลมยางมันอย่างเงี้ย
อืม
เออ
กลับมาย้อนมาในคดี
อืม
ไอ้หีบเหล็ก
ไอหีบไอหีบเหล็ก
ครับผม
คดีเนี้ยผ่านมาสี่ปีแล้วอาจารย์เต้
อืม
ผมอยากรู้ว่าสี่ปีเนี่ย วิญญาณของคนตายเนี่ยของน้องเนี่ย
น้อง
อ่า
ไปไหนแล้วพี่ยังอยู่ไหม
ไม่รู้กี่คนละอ่ะ
คือคือต้องบอกงี้ถ้าเขาเรียกว่า จิตถ้าตายโดยโดยโดยอกุศล
ครับคืออย่างในกรณีน้องเนี่ย
นะครับ อย่างในกรณีเงี้ยจิตตายโดยอกุศลคืออะไรทุกข์ทรมาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาคิดไม่ดีนะแต่แต่หมาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่โกรธ
ถึงว่า
โกรธเสียใจเศร้า
เสียใจ ทรมานเศร้า
ทรมาน
อ่าเศร้าหม่นหมองหรือแม้แต่กระทั่งคนนอนในโรงพยาบาลก็ตาม
เจ็บปวด อ๋อก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบโหโดนกระทำอย่างนี้เราต้องไปเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
อ่า
แม้แต่คนป่วยที่จิตสุดท้ายใกล้จะตายถ้ารู้สึกโอ้โหทำไมลูกหลานไม่มาเยี่ยม
อืม
ทำไมลูกหลานร้องไห้ทะเลาะเออ
คิดไม่ดีเอาง่ายคิดในเรื่องแย่ๆแล้วกันอ่ะ
มันก็จะไปสู่ทุคติ
การการเจ็บปวดเกี่ยวไหมอาจารย์เต้
อ๋อ
เกี่ยว
แบบโอ้โหทำไมกูต้องมาเจอโรคอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราขุ่นใจเศร้าใจ
อ่า
ครับ
หม่นหมองพวกนี้คือมีโทสะ
อืม
แล้วมันจะเกิด
พวกนี้ไปเกิดคือเป็นเปรตเป็นอสุรกาย
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าทำกรรมหนักปุ๊บทำร้ายพ่อแม่โดยยืนพื้น
ครับ
อ่า
อ่าสะสมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อ่า
ประหารประหารชีวิตไปเกิดนู่นเลยเป็นสัตว์นรกบ้างหรือเกิดมาเป็นมนุษย์แต่มีอายุขัยสั้นบ้าง
อืม อืม
แบบเกิดมาบางคนเกิดมาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็จะมีโดนกรรมเหล่านี้เบียดให้ตกไป
อ่า
แต่โดยส่วนใหญ่จิตที่ไม่ได้ฝึกชาติภพชาติที่สองจากจากความเป็นมนุษย์ส่วนใหญ่มักเป็นเปรต
อย่างนี้มันไม่ยากเหรออาจารย์เต้หมายถึงแบบสมมุติสมมุติผมโดนทรมานอย่างเงี้ย
ใครใคร อ่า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 
คือผมจะคิดแบบว่า อ๋อ กูขึ้นสวรรค์แล้วอย่างเงี้ยมัน
เออ
ไอ้มัน
ก็ไม่ใช่ไงอาจารย์เต้
มันต้องคิดอย่างนี้สมมุติเราโดนทรมานเราก็ต้องรู้ว่าเราอะเจ็บ
อ่า
แต่ใครอะเจ็บกายเราหรือตัวเรา
อืม
โอ้โหลึกลึก
อืมอืมอืม
อันนี้
ลึก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าในเรื่องธรรมะมันเป็นเชิงลึกปุ๊บมันก็กลายว่าต่อไปเรื่องศาสนามันจะไม่มีใครพูดแล้ว
ลึกลึก อืมพอลึกมากลึก
อืมอืม
หรือ
มากกว่าจะทำได้ขนาดนั้นเอาจริง
อืม
ก็เอาง่ายๆสมมุติเราโดนเคาะนิ้วป้อง
โอ้ยไม่เจ็บ
เออ
เจ็บ
หรอก
สะบัด
นี่คือกาย
มันเป็น <laughs> มันคือกายคือกายคือกาย
มันคือกายมัน
ไม่ที่ไหนได้โอ้
ไม่
แสดงว่าคราวหลังเราจะต้องใช้ชีวิตโดยคิดแบบนี้พอกระแทกปุ๊บโอ้ยกาย
โห อ่ะใช่ อ่าต้องมีสติเช่นสมมุติเราเมื่อยอะไรเราเมื่อย
ใช่ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่างในกรณีนี้เนี่ย
อืมอืม
เอ่ออย่างของน้องเอ่อที่ที่โดนทุกข์ทรมาน
ครับ
อ่าฮะ
เขาก็ ย่อมไปสู่ความทุกข์ทนคราวนี้ทางเดียวก็คือญาติพี่น้อง
อ่า
นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลาย
ครับ
ก็ต้องเร่งทำบุญ
อืมอืม
ส่งกุศลเนี้ย
อ่าฮะ
ให้เขาพ้นจากทุกข์นี้
เขามีคำเรียกเฉพาะป่ะสวดอะไร
ก็ทำทำทำบังสกุล
อ่าอ่า
ทำบางสกุล
ทำ ทำบังสกุลให้อุทิศให้อย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อให้ผู้ที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้แล้วต้องมีคนทาง
ล่วงลับ ใช่
ส่ง
ใช่
บ้าน
เสริมเข้าไป
ส่งเสริม
ช่วยส่งเสริมบุญให้
ใช่หรือแม้แต่เราที่ไม่รู้จักเราก็อุทิศให้ได้เพราะของพวกนี้ต้องเข้าใจว่าผ้าไตรเอ่ยสังฆทานเอ่ยมันสามารถ
อ่า อืม
transform จากของสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการเช่นเขาไปเกิดเป็นเปรตทุกข์ทรมานไม่มีอาหารโหยหิวเราทำผ้าไตร พระพระไตรเนี้ยมันจะแปลงไปเป็นอาหารให้กับเขา
อ๋อครับ
อ๋อ
เออ
ถ้าเกิดเพียงแค่คิดถึง
เพียงแค่คิดถึงก็ได้แต่บางภพภูมิเช่นที่ลงภพภูมิหนักๆไม่ถึง
อ่าไปไม่ถึงความคิดส่งทะลุไปไม่ถึงภูมิ
ไม่ถึง
หนักๆอืม
ต้อง เราก็อาจจะหนึ่งคนโบราณเขาจะฝาก เช่นฝากท่านท้าวพญายมราช
อืม
อ่าอ่า
ฝากท่านนายนิรบาลฝากบุญไปให้ท่านด้วย
อ๋อหมายถึงตอนสวดตอนที่
อืม
อ่าตอนนี้ถึงเหมือนเอาง่ายๆว่าเรา
นึกถึงอ๋อฝาก
เห็นเออเห็นคนติดคุก
fast track
อ่า
เรามีคนรู้จัก
เราคงไม่ใช่เดินดุยๆเข้าไปให้หรอก
อ่าเราคงเราเราเราคงต้องฝากผู้คุม
อ่า เออหลักการเดียวกันเ
อ่า
อ่า
พราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากบุญผ่านผู้คุมผู้คุมก็อ่าเอาไอ้คนนี้
อ่า
ญาติส่งมาให้นู่นนี่นั่น
อืม อ่าแล้วถ้าสมมุติสมมุติวิญญาณเขาไปเกิดแล้ว
เป็นอย่างนั้น
แล้วเนี่ยเขาเพิ่งผ่านมาสี่ปีเขาเพิ่งทำบังสกุลให้ล่าสุดของคดีไอ้หีบเหล็ก
อืม อ่ะ สมมติจะตามไปถึงไหม
อ่าเขา
อ่า
ถึง
ไปเกิดแล้วเงี้ยเออ
ถึงอย่างผมเองเงี้ยผมดูดวงคน บางคนไม่มีตังค์บอกอาจารย์ผมไม่มีตังค์เจอข้างทุ่งข้างทางผม ไปเคยเรียนกับอาจารย์ช่วยดูหน่อยอ่ะดูเสร็จปุ๊บอาจารย์ค่าดูเท่าไหร่บอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้คุณไปใส่บาตรนึกถึงหน้าผมชื่อผมพอ
อ๋อ
ผมได้บุญตรงนั้นแหละ
บุญทำกับคนเป็นก็ได้
อันนี้คือเรื่องใหม่เพราะว่า
ได้อันนี้คือทำกับบุคคลเป็น
ผมไม่รู้ว่าบุญเนี่ยเขาทำกับคนเป็นด้วย
ทำกับคนเป็นหลายๆ
เออ
เข้าใจว่าทำแต่กับคนที่เสียชีวิตอย่างเดียว
คนถ้า ไม่ทำกับคนเป็น
อุทิศให้คนอุอุทิศให้คนเป็นก็ได้
คนเป็น
ถ้างั้นแสดงว่าน้องสมมติถ้าน้องเขาไปเกิดแล้วเขาก็ยังได้บุญอยู่อ๋อ
เขายังได้อยู่ อย่างอย่างเช่นบางทีอย่างเงี้ยมีหลายคน
ครับ
ที่ที่ผมเคยช่วยอย่างเงี้ยอ่ะดูดวงดูบ้านดูอะไรแบบไม่มีตังค์นะเราก็
อืม
ครับ
ให้คำแนะนำเขาบอกว่าอ่ะไปถวายสังฆทานใส่บาตรให้ผมก็ได้
อืม
ผลบุญเหล่านี้มันก็ตกกับผม
อืม
ผมก็เผื่อแผ่ให้กับเขาอีกทีหนึ่งคือเราก็แผ่จิตแผ่เมตตาให้กลับไป
อืม
คือเหมือนเราเป็นเป็นฮับอะ
อ่าเป็นฮับ
อ่า
กระจายสินค้า
กระจายออกไป
เออ
อืม
ได้เหมือนกันทำกับคนเป็นได้
ครับผม
ไม่จำเป็นว่าต้องตายแล้วถึงนึกถึง
ไม่จำเป็นไม่
อ่า
ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นทำได้ตลอดไม่มีปัญหา
จำเป็น อืม
นี่คือในกรณีที่สมมุติไปเกิดแล้ว
โอเค
ไปเกิดแล้วได้
อ่าอ่าและอย่างสมมุติ จาก เหยื่อในผมว่าเยอะอะผมว่าน่าน่าจะเกินสองสามคนแน่ๆเขาจะ
อืม อืม
transform ไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรของไอซ์ได้ปะ
เป็น
เป็นได้เหมือนกันนะ
เป็นเพราะอย่างที่บอกอะในอดีตเราก็เห็นมาอยู่แล้วว่า
อืม
บางคนโดนรังแกรังแครังคัดมา
อืม
ไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรผูกเวรกันก็มี
อ่าคือเขาไม่ได้มาเกิดเพื่อแก้แค้นแต่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเกาะติดทุกภพทุกชาติอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็คือมันเป็นไซเคิลของมัน
เป็น cycle ก็อย่างที่บอก action มาปุ๊บถ้าไม่ reaction ก็จบแต่ถ้า
อืม
reaction มันก็จะหมุน
สมมุติสมมุติ scenario นี้สมมุติถ้าเกิดชาติหน้า
อืม อืม
ไอซ์เป็นเหยื่อ
อืม
น้องผู้หญิงเป็นคนทำแต่ก่อนหน้าจะเอาค้อนทุบหัวอืม
ก็
เก็บดีกว่า
หรือทุบไปป้ง
อ่า
ไอทรมานอ๋อ
เอาเอาพอหยุด
เอ้ยกูไม่ผูกเวรกับมึงแล้วกูคาดคาดว่าในอดีตกูคงทำมาจบเลยครับ
อ่าอ่า จบเลยคือไซเคิลนี้จบเลยทันที
จบเลย
อ่าแต่พูดมันง่าย
อ่าพูดมันง่ายแต่ถึงเวลาโอ้โดนคอนทุบโอ้ยไม่เป็นไร
พูดมันง่าย ในเรื่องความเป็นจริง อ่าในในความเป็นจริงไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่ไม่ได้ ก็เอาง่ายๆแบบอ่ะคนหนึ่งนินทาเราเรา
มันเป็นไม่ได้อืม
อืม
รู้ปั๊บอืมกูฝากไว้ก่อนอ่ะเรียบร้อยแล้วผูกเวรกันไปแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะดีจะชั่วในมุมผมนะใครจะดีจะชั่วปล่อยเขาอย่าไป
อืม
วงไปไปร่วมวงกรรมกับเขาอ่ะเราฟังข่าวอืม
อ่า
อืม
ดีแล้วมึงต้องเจออย่างนี้
เออ
เอาไปผูกกับเขาเฉย
อย่างอย่างนี้เรา
เรา
อ่าไป
เราเอี่ยวไหมเรา
ก็ร่วมวงด้วย
ไป
เอี่ยวไหม
เอียว
มีอารมณ์ร่วมก็เกี่ยวเหรอ
เอียวเอียว
โอ้โหอย่างนี้ค่อนประเทศเลยนะ
เออ
ก็ถึงบอก
ผูกกัน
<laughs> อย่างนี้ค่อนประเทศเลยนะ
ออกข่าวทุกช่องอะตอนนั้นอะ
อ้าวเขาจึงบอกว่าไม่มีทางใดที่เราไม่เคยเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่กันมาก่อน
อ่
อ่
เราเกี่ยว
า
า
ข้องกันทุกทาง
อืมอืม
แต่คราวนี้ลองสังเกตอย่างเช่นพระเจ้าพิมพิสารโดนพระเจ้าอาชาติศัตรูสอย
อืม
พระพุทธองค์ก็อยู่ใกล้ๆ
อ่า
ทำไมพระพุทธองค์ไม่มายุ่ง
อ่า
เพราะวงกรรมนี้มันเกิดกับวงกรรมเขา
อืม
อ่าแค่ไม่ไปยุ่ง
เราไม่ไปยุ่งก็ระวังอุเบกขาเราเฉยเรารู้ว่ามันมีวงกรรมเขาอยู่เพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวอย่าแบบโอ้ย
อ่า
ใส่อารมณ์อย่าแบบ
สมน้ำหน้ามึงต้องตายมึงโอ้ถ้ายิ่งคุณต้องตายปุ๊บนะ
อ่า อ่า
นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณเจ็บป่วยคนก็แช่งคุณมึงไม่ไม่ตายมึงไม่ไม่ตาย
อ๋อ
เหมือนกัน
อืม
คือมันมันเจอกันทุกทีเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวเราไปผูกกรรมกับคนอื่นนะสมมุติไอ้นี่มันเลวโอ้เราก็เอาความเลวมันไปโพธนา
อืมอืม
คราวนี้ให้คนอื่นมารุมด่ามัน
อืม
แทนที่เราจะผูกกับมันด้วยไม่ไปชวนคนอื่นมาผูกกันด้วย
อืม
อย่างเงี้ยก็เป็นวงกรรมกันไปอีกมันไม่ใช่แค่ชาตินี้ชาติหน้าก็เจอกันใหม่
อืม
งั้นแสดงว่าถ้าเราจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้
เออ อืม
อืม
ของอาฮิบโลก็คือว่า ปล่อยให้เขาไปชดใช้กรรมของเขาอยู่ในวงกรรมของเขา
ใช่ ใช่
อืม
ไม่ว่าจะในคุกณปัจจุบัน
อ่า
อ่า
หรือในชาติหน้าฉันใด
หรืออดีต
อดีต
หลังความตายอะไรก็ว่าไป
อืม ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น
ว่าไปเพราะว่า คือเราเรียนรู้แล้วเราก็หันมาบอกลูกหลานบอกว่าเออลูกเนี่ยของสิ่งนี้มันไม่ดีอันนี้มันไม่ดีนะให้
ครับ
อ่า
เขาเห็นเป็นบทเรียนแต่อย่าไปบอกว่าเห็นไหมเขาไม่ดีเพราะเขาเสพยา
อืม
เขาไม่ดีเพราะเขาเป็นอย่างนี้ไม่เราต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคือเขาเรียกว่าสลับเหตุเป็นผลสลับผลเป็นเหตุทุกอย่างมันผิดเพี้ยนเช่น
อ่า อืม
อืม
สมมุติว่าคนเสพยาเพราะ ไม่ดีไม่ใช่ต้องบอกว่ายาเสพติดเนี่ยพอเสพเข้าไปเนี่ยมันทำให้คุณติด
อืม
พอติดปุ๊บคุณก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เสพอันนี้เขาเรียกว่าเอาผล
อ่า
ตอบตามผลเอาเหตุตอบตามเหตุ
อืม
อ่า
แต่ถ้าพ่อแม่บางคนสอนลูกไม่เป็นเนี่ยเสพยาไม่ดีนะลูกเล่นเกมลูกจะไปฆ่าคนเขาเรียกว่าเอาผลมาเป็นเหตุ
อ่า
สลับเลย
อ่า
อืม
เพราะเล่นเกมเลยรุนแรงไม่ใช่
เออ เออ ใช่ก็จะกลายเป็นเอาผลน่ะมาเป็นเหตุพอเอาผลมาเป็นเหตุปุ๊บทุกอย่างมันสวนทาง
ครับ มันมันผิดทาง
อืมอืม
มันผิดทางพอผิดทางปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นความคิดที่บิดเบี้ยวหมด
กรรมก็ส่วนของกรรมเขา
อืม
ใช่
เราอย่าไปยุ่ง
ใช่
แล้วก็ไอ้เรื่องมุมมองของการใช้ชีวิตเนี่ย
ใช่
อืม
บางทีจะบอกว่าเฮ้ยกูคิดแบบนี้
อืม
มันจะได้ก็กูเป็นแบบนี้อ่ะก็ไม่ใช่นะเพราะบางที
อ่าไม่ได้
อืม
เราคิด มีลูกมีหลานสอนต่อมันก็ยิ่งลามออกไปอีก
ใช่
มันยิ่งผิดเพี้ยนไป
อืม
สอนให้เขาเข้าใจดีกว่าให้เขา
ถูกต้อง
ใช่
เข้าใจโลก
ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็แสดงความเสียใจกับเหยื่อแม้จะ
อ่า
ครับผม
ผ่านไปนานขนาดไหนผมว่าความเจ็บช้ำน้ำใจของญาติคงไม่มีจางหายไปง่ายๆ
ชดเชยกันไม่ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็
อืม
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ
ได้
ครับ
แต่ก็ทางกฎหมาย
ครับผม อืม
มันสรุปจบไปแล้วเขา
อืม
อ่า
ได้รับกรรมทางกฎหมายแล้วแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็น
ใช่ ก็อยู่ที่เขาละ
ก็อยู่ที่เขาว่าจะเป็นยังไงต่อไปใช่
เป็นกรรมที่เขาจะไปชดใช้อีกต่อไป
ใช่
โอเคครับ
ใช่ก็
ครับผม
โอ้ความรู้ใหม่เยอะนะวันนี้
ใช่
สุดยอดฮะเพราะฉะนั้น
ยอด
เนี่ยแหละ
คดีหน้าก็ จะเรื่องอะไร
ว่ากัน
อ่ะ
ข่าวสารไม่รู้ว่าต่อจากนี้ความจริงไม่อยากพูดเยอะนะกับคดีเนี้ยเพราะว่า
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะ ไม่อยากพูดเยอะข่าวพวกคดีอะไรพวกเนี้ยคือจริงๆเราใช่
มันมันไม่ใช่คดีดีๆนะเราไม่อยากให้เกิดแต่
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพยายาม
ก็ อืม มาสรุปในมุมมองเนี้ย
มาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน
ถูกต้องถูกต้อง
อืม ครับคราวหน้าจะเป็นข่าวอะไรติดตามชมกับ The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย Hello Solar ฮะใครคิดจะติดโซลาร์เซลล์สามวัตต์
ใช่ครับ ห้าวัด
ห้าวัตต์สิบ วัตต์
on grid off grid มีหมด
อ่ามีมีหมดตั้งแต่บ้านยันโรงงานอ่ะ
มีครบ
ใช่ครับ
ติดต่อเขาดูฮะ
เลือกได้ทุกไซส์
ใช่ติดต่อดูครับที่ Hello Solar ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า